สวัสดีและสบายดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ อากาศดีมากๆครับ อากาศเย็นวันนี้ เห็นอุตุนิยมแจ้งว่าฝนจะตก ตั้งแต่เมื่อวานครับ แต่วันนี้ก็ยังตกนิดๆนะครับ อากาศโอ้โหลมเย็นมาก วันนี้จะพามาดูเขตแถวแถวบ้านนะครับ อันนี้ก็ริมคลองนะครับ ริมคลองเขตนี้ก็จะปลูกพวกผักปลูกแตงกวา ก็ปลูกขิงปลูกข่าปลูกอะไรเยอะมากครับ นี่เจ้าลายครับ เจ้าลายแขกบ้านเรา ชอบไปทานอาหารที่บ้าน อากาศเป็นบดๆนะครับ เป็นบดๆครึ้มๆครึ้มๆฝน ปีนี้โอ้โหอะไรก็เยอะมากเนี่ย ดอกลำไยนะครับ ดอกลำไยที่เป็นกระแส มะม่วงก็เยอะมาก แถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์นะครับผมยังอุดมสมบูรณ์ นี่ก็สวนกล้วยครับที่ นี่ก็ อ้อย เขตนี้ก็ จะทำเป็นพวกเกษตรนะครับ เป็นทำอาชีพเป็นเกษตรกร เลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเยอะๆครับ เป็ดไก่นี่ก็เลี้ยงแล้วก็ เห็นไหมมะม่วงเห็นไหม แล้วก็ ทำข้าวนะครับ เรียกว่าทำนาแล้ว <laughs> ทำข้าวนะนี่ก็ มันสำปะหลัง อันนี้โรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านถิ่นแทน เป็นโรงเรียนบ้านถิ่นแทน เมืองหาดทรายฟองนะครับนครหลวงเวียงจันทร์เห็นไหมครับ นั่นวัวครับนี่วัว ที่วัวที่ เขาเลี้ยงครับมีวัวนะครับโรงเรียนครับที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงกันข้ามกับ หนองคายนะครับ นู่นข้ามโขงไปหลังบ้านหลังเนี้ยนะข้ามไปก็เป็นน้ำโขงน้ำโขงต่อไปก็หนองคายนะริมโขงฝั่งหนองคาย ด้านนี้จะเป็น ริมโขงฝั่ง นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เส้นทางก็ อะไรครับเห็นนักเรียนไหมครับ นักเรียนเตะฟุตบอลครับ ฟุตบอล อากาศดีครับไม่ร้อนเลยวันนี้ค่อนข้างเย็นแล้วก็ หนาวครับ เย็นแล้วก็หนาวมาก ค่อนข้างหนาวเลยแหละ เย็น เย็นมากๆครับเย็นหนาวมากๆ เย็นอากาศก็ ค่อนข้างเย็นอากาศค่อนข้างดี นี่ครับเห็นไหมครับ ฝั่งนั้นด้านซ้ายจะเป็นริมโขงฝั่งหนองคายนะครับ แต่นี้ก็ผู้คนก็ อาศัยอยู่หนาแน่นเด้ออยู่นะครับ นี่จะเป็นวัดครับวัดท่าพระหรือวัดอะไรนะครับ บ้านเรือนแถวนี้ก็แบบ สบายๆนะครับส่วนมากจะเป็นบ้านเก่า บ้านเก่าสมัยเดิมนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นปูน ชั้นสองก็จะ เป็นไม้นะครับส่วนมากจะเป็นบ้านแบบ ข้างบนปูนข้างล่างไม้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ไหมเห็นไหมเพื่อนเยอะเลยนะจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนมากเลยครับที่เป็นบ้านเดิมๆมีแต่ ถ้าบ้านที่เขาทำใหม่ก็จะเป็นบ้านปูน เป็นวิลล่านะครับเป็นบ้านปูนเป็นอะไร แต่ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้เลย บ้านยกสูงยกพื้น บ้านยกสูงนะครับพื้นต่ำ เป็น ของคนสมัยก่อนทำนะครับ อากาศดีนะครับ ที่บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ แวะมาคอมเมนต์ ให้ความรู้แวะมาคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยนะครับ โอเคครับวันนี้พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวยังไงพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ